สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันกับสาวอรนะคะเลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยมัดรวมสี่นอยนะคะ ในงวดของวันที่ สิบเก้า เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดสรุปโค้งสุดท้ายให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกัน ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปัน แล้วก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับเมื่อวานนี้นะคะ พี่ๆให้เด่นไปที่ เจ็ด แปด สี่ นะคะ ตัวเด่นของเราก็มาทุกตัวเลยนะคะ วิ่งรูดที่แปดก็เข้า แปด สอง นะคะ แปด สอง นี่มาในหน่วยพิเศษนะคะ สี่นี่ก็มา สี่ ห้า สี่ สาม สี่ ห้า นะคะ สี่นี่เดินสองหน่วยนะคะ เมื่อวานนี้ ส่วนแปดก็มาวิ่งรูดที่แปดเข้า แปด สอง นะคะพี่ๆ ส่วนเจ็ดนี่มาเข้าหน่วยเฉพาะกิจ เจ็ด เจ็ด นะคะ สำหรับตัวเจาะของเราเมื่อวานนี้เข้าชุดกันไปนะคะ กันไปที่ แปด สอง นะคะพี่ๆ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ชุดเน้นไม่มา มาชุดกัน แปด สอง นะคะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ สิบเก้า กันเลยนะคะพี่ๆเนาะ ก็วันนี้ขอให้ปังๆรวยๆนะคะพี่ สำหรับวันนี้นะคะเด่นไปที่ สาม สอง สี่ ตัววิ่งรูดนะคะ น้องเอสให้วิ่งรูดที่สี่ ไม่ชอบสี่เอาสามกับสองไปพิจารณาได้นะคะ เน้นไปที่ สี่ สอง สี่ สาม สาม สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง แล้วก็ สอง ห้า นะคะพี่ๆ ตัวเน้นของเรานะคะ กันไปที่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ตัวกันให้ไปสองคู่นะคะ สามตัวเม็ดเดียววันนี้ให้ไปนะคะ ก็จะเป็น สอง สี่ สาม นะคะพี่ๆ ท่านใดชอบอย่าลืมจดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับแนวทางวันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกโชคดีนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องคิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันนะคะ มีเสียงแทรกน้องแอดต้องขออภัยด้วยนะคะ พี่ๆเนาะ วันนี้ขอให้โชคดีรวยๆกันทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ